ขอได้ไหม อย่าเอา TikTok มาลง เมื่อ Instagram ขอผู้ใช้อย่ารีโพสต์คลิปจาก TikTok พร้อมเปิดฟังก์ชันจูงใจให้คนสร้างคอนเทนต์ของตัวเอง หลายคนนะครับก็คงสังเกตแล้วว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย Facebook เริ่มโปรโมทคลิปจาก Instagram Reels นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถอัปโหลดคลิปสั้นๆ พร้อมเพลงประกอบก็คล้ายๆ TikTok นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของบริษัท Meta นะครับ บริษัทแม่ของ Facebook แต่ถึงกระนั้นนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือคนจำนวนมากเนี่ยก็ยังคุ้นเคยนะครับกับการใช้ TikTok จึงได้นำคลิปจาก TikTok นะครับมารีโพสต์หรือว่าลงใหม่ใน Reel หรือว่าใน Facebook นะครับรวมถึง Instagram ด้วยเนี่ยซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับว่าคลิปจำนวนมากใน Facebook เนี่ยรวมถึง Instagram เนี่ยมีทั้งโลโก้แล้วก็มี ไอ ดี TikTok ติดมาด้วยทำให้ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับต้องออกมาตรการหลักๆมาสองอย่างเพื่อแก้เกม อย่างแรกนะครับคือการปรับอัลกอริทึมให้คนเห็นคลิปที่มีโลโก้ TikTok ติดมาด้วยเนี่ยน้อยลง ดังนั้นใครนะครับที่เอา คลิปจาก TikTok มาลงเนี่ยคนก็จะเห็นคลิปของคุณน้อยลง อันที่สองนะครับก็คือจัดลำดับความสำคัญกับคอนเทนต์นะครับที่เป็น Original Content หรือว่าคอนเทนต์ที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยผลิตขึ้นมาเองไม่ได้ไปเอาคลิปของคนอื่นมา แล้วก็เอามาทำต่อนะครับ เพื่อให้คลิป Original Content เนี่ยมีคนเห็นมากขึ้น แล้วก็มีระบบแท็กนะครับเพื่อให้ผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยได้เครดิตไปด้วย ทั้งนี้นะครับบริษัท Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram เนี่ยพยายามเป็นอย่างมากที่จะแย่งฐานผู้ชมวิดีโอจากทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เนื่องจากว่าการเติบโตนะครับของออนไลน์วิดีโอในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก อย่างในประเทศไทยนะครับสมาคมโฆษณาดิจิทัลของประเทศไทยนะครับร่วมมือกับคันธาประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยผลสำรวจมูลค่าเม็ดเงินลงทุนผ่านสื่อดิจิทัลปี สองห้าหกห้า นะครับว่า ปรากฏว่าแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับจากเดิมที่เคยอยู่ที่อันดับแปดเนี่ยแต่ในปีที่ผ่านมานะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้าโดยคาดนะครับว่าภายในสิ้นปี สองห้าหกห้า เนี่ยจะเติบโตอีกกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะไต่ขึ้นไปเป็นอันดับสาม ขณะที่ TikTok นะครับเติบโตอย่างก้าวกระโดดก็คือโตกว่า หกร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า จึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไม Meta เนี่ยถึงต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะขึ้นมาเบียดแล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาดจากแชมป์เก่าด้านคลิปวิดีโอสั้นอย่าง TikTok จนนำไปสู่การปรับปรุงระบบต่างๆในครั้งนี้ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ โซโลมอนสงสัยสหรัฐหายไปไหนถึง สามสิบ ปี แต่ตอนนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมกดดันไม่ให้โซโลมอนร่วมมือกับจีน สหรัฐอเมริกานะครับกำลังมีแผนที่คิดจะเปิดสถานทูตในหมู่เกาะโซโลมอนอีกครั้ง หลังจากปิดสถานทูตนะครับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หรือว่าเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว นอกจากนี้นะครับยังระบุด้วยว่าสหรัฐเนี่ยพร้อมส่งเรือทางการแพทย์ เพื่อมาช่วยดูแลสาธารณสุขให้กับชาวโซโลมอน และก็พร้อมที่จะส่งวัคซีนโควิดเนี่ยให้กับโซโลมอนด้วย ท่ามกลางความรู้สึกนะครับจากประชาชนแล้วก็สื่อในโซโลมอนที่มองว่าสหรัฐกลับมาเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากจะช่วยเหลือโซโลมอนหรอก แต่เป็นเพราะว่าอยากมาสกัดความร่วมมือระหว่างโซโลมอนกับจีนเท่านั้น โดยในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับโซโลมอนสตาร์สื่อของโซโลมอนเนี่ยได้วิจารณ์การมาของเคิร์ตแคมเบลตัวแทนคณะผู้แทนของสหรัฐภาคอินโดแปซิฟิกว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐก็ลืมโซโลมอนไปอย่างสิ้นเชิง พอตื่นขึ้นมาตอนนี้ก็พบว่าสหรัฐมาบังคับให้นายกรัฐมนตรีของเรายกเลิกข้อตกลงกับจีน ด้านแดนเคอร์เชนบิงนะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่มากับคณะผู้แทนนะครับได้ออกมาระบุนะครับว่าสหรัฐเนี่ยมีความกังวลต่อข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโซโลมอนกับจีน โดยทางสหรัฐนะครับต้องการทราบเป้าหมายขอบเขตและความโปร่งใสของข้อตกลงดังกล่าว พร้อมกันนั้นนะครับคณะผู้แทนเนี่ยยังได้พูดในเชิงข่มขู่ด้วยว่าหากสหรัฐนะครับพบว่าโซโลมอนเนี่ยอนุญาตให้จีนเข้ามาตั้งฐานทัพหรือว่าวางกองกำลังถาวรในหมู่เกาะเมื่อไหร่เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยจะมีความกังวลและมีการตอบโต้บางอย่างอย่างแน่นอน คำกล่าวนี้นะครับของทูตสหรัฐเนี่ยทำให้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยสหรัฐมองหมู่เกาะโซโลมอนเป็นอาณานิคมของสหรัฐหรืออย่างไรถึงได้ทั้งสั่งแล้วก็กดดันข่มขู่กันขนาดนี้ แล้วตกลงที่บอกว่าจะกลับมาเปิดสถานทูตแล้วก็ให้การช่วยเหลือพร้อมข่มขู่ไปด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย โซโลมอนควรจะมีปฏิกิริยาตอบรับอย่างไร ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยทางสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยคงจะไม่ยอมให้ทางโซโลมอนเนี่ยจับมือกับจีนได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องต่อไปนะครับอินเดียเนื้อหอม เมื่อชาติตะวันตกแห่ตบเท้าเข้าพบ หวังสกัดให้เลิกการค้ากับรัสเซีย หลังเกิดเหตุสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับแล้วก็การคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเนี่ย อินเดียถือว่าเป็นมหาอำนาจฝั่งเอเชียนะครับที่แสดงท่าทีได้ชัดเจน ว่าไม่เพียงแต่จะไม่คว่ำบาตรรัสเซียตามคำเรียกร้องของมหาอำนาจฝ่ายนาโต้แต่ยังเพิ่มมูลค่าทางการค้ากับรัสเซียมากขึ้นด้วย ทั้งจากการนำเข้าพลังงานแล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันที่เพิ่มขึ้นจนทำให้มหาอำนาจตะวันตกนะครับนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยถึงกับขอหารือผ่าน video conference กับนายโมดีนะครับผู้นำอินเดียเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าอินเดียเนี่ยจะยังยืนข้างฝั่งชาติตะวันตก และก็ไม่เพิ่มความสัมพันธ์กับรัสเซียมากไปกว่านี้ พร้อมกันนั้นนะครับยังสัญญาว่าจะช่วยเหลืออินเดียในด้านพลังงานเพื่อให้อินเดียเนี่ยลดการนำเข้าจากรัสเซียไปด้วย พอเข้ากลางเดือนเมษายนนะครับนายบอริสจอนสันผู้นำอังกฤษนะครับก็บินมาพบกับนายโมดีอีกโดยสัญญานะครับว่าอังกฤษเนี่ยพร้อมจะแลกเปลี่ยนแล้วก็ผลักดันความร่วมมือกับอินเดียทั้งในด้านความมั่นคงการค้าและก็พลังงานสะอาด สัปดาห์ต่อมานะครับ เออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนนะครับประธานสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยก็บินมาพบกับโมดีต่อทันทีเลย โดยตกลงนะครับความร่วมมือว่าจะตั้งคณะกรรมการความร่วมมือด้านการค้าและก็เทคโนโลยีระหว่างสหภาพยุโรปและอินเดียหรือว่า European Union India Trade and Technology Council ขึ้นมา ซึ่งอินเดียนะครับถือว่าเป็นชาติที่สองต่อจากสหรัฐอเมริกาที่จับมือกับสหภาพยุโรปตั้งองค์กรดังกล่าวขึ้นมา ถ้าเป็นสำนวนไทยนะครับก็ต้องเรียกว่าหัวบันไดยังไม่ทันแห้งเลยนะครับก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆมีแต่คนมาจีบมาสู่ขอ เพื่อให้มาเป็นพวกพ้องพร้อมเสนอความช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ตีตัวออกห่างจากมหาอำนาจอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด กรณีนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าอินเดียเนี่ยวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ซึ่งถ้าหากว่าวางแผนไว้แต่แรกนะครับก็ต้องถือว่าอินเดียเนี่ยวางแผนได้อย่างเหนือชั้นมากเลยนะครับเพราะเป็นการที่รู้จักใช้ความขัดแย้งในเกมการเมืองโลกเนี่ยเพื่อให้ฝ่ายประเทศตนเองเนี่ยได้เปรียบจากการเจรจากับมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เอาไงต่อดี ชาติยุโรปเริ่มเจ็บหนัก หลังคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย พร้อมมีสามชาติแตกแถวไม่คว่ำบาตรแล้ว ไอ เอฟ โอ Institution for Economic Research นะครับสถาบันคลังสมองหรือว่า Think Tank ด้านเศรษฐกิจอันดับต้นๆของเยอรมนีเนี่ยออกมาแถลงนะครับว่าหลังจากทำการสำรวจเนี่ยพบว่าบริษัทเยอรมันนะครับกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดระดับการลงทุนเนื่องจากว่าปัญหาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น จากนโยบายนะครับที่รัฐบาลเยอรมนีเนี่ยไปคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียซึ่งส่งผลกระทบนะครับให้ต้นทุนพลังงานในทุกธุรกิจเนี่ยพุ่งสูงขึ้นผลจากการสำรวจดังกล่าวนะครับได้สอบถามความเห็นบริษัทเยอรมันกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่ง ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นธุรกิจในระดับครอบครัวหรือที่เราเรียกว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย โดยผลนะครับแสดงให้เห็นว่าบริษัทประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังพิจารณาว่าจะเลิกกิจการที่ต้องใช้พลังงานมากๆขณะที่บริษัทราวอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังพิจารณาว่าจะเลิกจ้างงานเหตุเพราะว่าต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้น อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวางแผนที่จะลงทุนเพื่อทำให้เกิดการประหยัดพลังงานให้มากขึ้นในธุรกิจของตน และเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับระบุชัดเลยว่าพวกเขาจะขึ้นราคาสินค้า ก่อนหน้านี้นะครับสถาบันวิจัยทางเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของเยอรมันทั้งห้าได้แก่ อาร์ ดับเบิลยู ไอ ดี ไอ ดับเบิลยู ไอ เอฟ โอ ไอ เอฟ ดับเบิลยู ไอ ดับเบิลยู เอช ได้ออกมาปรับนะครับลดการคาดการณ์อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสอง ของเยอรมนีเนี่ยจากเดิมนะครับอยู่ที่ สี่จุดแปด เนี่ยถูกปรับลดลงมาเหลือแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งยังออกมาเตือนด้วยนะครับว่าหาก รัฐบาลเยอรมันเนี่ย ตัดอุปทานนะครับหรือตัดการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียอย่างกระทันหันเนี่ย เยอรมันเนี่ยจะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ ขณะเดียวกันนะครับเริ่มมีหลายประเทศในยุโรปเนี่ยที่ส่งสัญญาณแล้วก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่เข้าร่วมในการคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียของสหภาพยุโรปด้วย เนื่องจากว่า หากเข้าร่วมนะครับก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนในประเทศของตนเอง โดยประเทศที่ประกาศตัวนะครับว่าจะไม่คว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียตอนนี้มีด้วยกันสามประเทศก็คือฮังการี เซอร์เบีย แล้วก็ออสเตรียนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์นะครับต่างมองตรงกันว่าหากในอนาคตนะครับการคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศต่างๆมากขึ้น เรานะครับก็อาจจะได้เห็นชาติยุโรปที่แตกแถวแล้วก็ประกาศว่าจะไม่คว่ำบาตรพลังงานรัสเซียเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ รัสเซียและจีน พัฒนาระบบนำทางร่วมกัน พร้อมยกเลิกการใช้ จี พี เอส ของสหรัฐ ดิมิทรี โลโกซินนะครับผู้อำนวยการ รอสคอสมอส สถาบันวิจัยทางอวกาศของรัสเซียเนี่ยได้ออกมาแถลงการณ์นะครับว่าทางรัสเซียเนี่ย พร้อมที่จะจับมือกับหน่วยงานด้านอวกาศของจีนเพื่อร่วมกันพัฒนาความร่วมมือทางอวกาศ ซึ่งรวมถึงการใช้ระบบนำทางของตนเองแทนที่ Global Positioning System หรือว่า จี พี เอส ของทางสหรัฐ รัสเซียนะครับได้ออกแถลงการณ์ให้สายการบินของรัสเซียเนี่ยเตรียมยกเลิกการใช้ระบบ จี พี เอส แล้วก็หันมาใช้ระบบที่เรียกว่า GLONASS นะครับของรัสเซีย พร้อมทั้งเตรียมติดตั้งเครื่องมือรับส่งสัญญาณในระบบ GLONASS นะครับในทุกสนามบินของรัสเซียด้วยความตึงเครียดนะครับหลังจากสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยรวมถึงการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก เป็นตัวเร่งนะครับให้มหาอำนาจอีกฝั่งอย่างจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยหันมาจับมือกันแล้วก็พัฒนาระบบนำทางเพื่อที่จะยุติการใช้ระบบของสหรัฐอเมริกา โดยทางรัสเซียนะครับมีระบบดาวเทียมที่เรียกว่า Global Navigation Satellite System หรือเรียกย่อๆว่า GLONASS นะครับ ซึ่งมีดาวเทียมตอนนี้ถึง ยี่สิบสี่ ดวงเท่ากับ จี พี เอส ของสหรัฐ ในขณะที่จีนนะครับมีระบบเรียกว่าไปโตนะครับไปโต Navigation Satellite System หรือ บี ดี เอส หรือถ้าเรียกย่อๆก็คือไปโตนั่นแหละครับ ซึ่งเริ่มต้นนะครับโครงการเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปี สองพัน ทำให้เทคโนโลยีดาวเทียมนะครับค่อนข้างที่จะทันสมัย และปัจจุบันเนี่ยมีดาวเทียมถึง สามสิบห้า ดวง ซึ่งมากกว่าของรัสเซียแล้วก็สหรัฐ การจับมือกันครั้งนี้นะครับของจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยจะเป็นตัวเร่งนะครับให้ระบบนำทางของมหาอำนาจทั้งสองเนี่ยก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าเป็นทั้งการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลซึ่งกันและกัน ขณะเดียวกันก็จะเป็นการปิดโอกาสนะครับไม่ให้ทางสหรัฐเนี่ยสามารถสอดแนมหรือสอดส่องความเคลื่อนไหวของเครื่องบินแล้วก็ขีปนาวุธของจีนและรัสเซียไปพร้อมกันด้วย ในแง่ของความมั่นคงแล้วนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่มหาอำนาจแต่ละชาติเนี่ยจะมีระบบของตนเอง เพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ แต่หากจะแข่งขันกันนะครับในแง่ของความนิยมที่จีนและก็รัสเซียเนี่ยหวังจะให้มีระบบนำทางของตนเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับชาวโลกแทนที่ จี พี เอส ของสหรัฐเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากไม่น้อยนะครับเพราะว่า จี พี เอส เนี่ยเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่หลากหลายรวมถึง Search Engine ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Google ซึ่งมีผู้ใช้อยู่ทั่วโลกด้วยก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าโลกในอนาคตจะเป็นอย่างไร ประเทศในโลกเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีของใครมากกว่ากัน แล้วก็จีนกับรัสเซียเนี่ยจะสามารถพัฒนาระบบของตนให้ได้รับความนิยมเทียบเท่ากับสหรัฐได้หรือไม่